การสร้างปรากฏการณ์ตำนาน สามสิบ ปีของวงคาราบาวจะเกิดขึ้นโดยลำพังไม่ได้นะคะ ถ้าขาดผู้ร่วมสนับสนุนค่ะ เพราะว่านอกจากการจัดคอนเสิร์ตหรืออะไรต่างๆนานาแล้วนะคะ ยังมีคำพูดที่สวยเก๋ด้วยนะคะว่า road map นะคะ road map ปีหน้าจะเป็นยังไงวันนี้ค่ะ เรามาคุยกับผู้ร่วมสนับสนุนนะคะ เริ่มจากท่านแรกนะคะ คุณนัดดาวรุณศิริกรรมการผู้จัดการบริษัท Warner Music ค่ะ คุณจ๋อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านถัดมานะคะ อันนี้อาจจะบอกเป็นว่าตัวหลักเลยทีเดียวที่คิดโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์นี้ขึ้นมานะคะ คุณวินิตเลิศรัตนชัยค่ะจาก Fresh Air Festival ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายนะคะคนนี้นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้อีกคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ จากคาราบาว ดอท เน็ต ค่ะ คุณชายุทธลิ้มลาวันค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ ใครจะเป็นคนเกริ่นก่อนดีว่าเป็นคนคิดประเด็นนี้จะโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ผู้ริเริ่ม
ต้องเจ้าพ่อใช่ไหม
โอ้ก็ <laughs> เออก็ก็เห็นความความหนักหนาสาหัสของงานของวงดนตรีคาราบาวมาตลอดนะครับก็คือว่า
ใช่ ค่ะ อืม
ก็รู้สึกแปลกใจว่า คือความนิยมเนี่ยมีอยู่มากๆมากๆต่อเนื่องและไม่ได้เสื่อมเลยนะแต่ว่าขณะเดียวกันความนิยมคาราบาวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ พลังงานเขาก็หมดไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องเล่นดนตรีทุกวันวันบางวันก็สองงานบ้างสามใช่ฮะแล้วเดินทางแบบว่า
อืมอืม ค่ะเหนื่อยนะ อายุก็เยอะขึ้น
ผมว่า
ไม่เป็นระบบ
<coughs> ใช่ฮะคือการเดินทางมันก็อันตรายด้วยอะไรครับก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะลองดูว่า
เออ ค่ะ
ถ้าลดการเดินทางดู
อืม
แล้วก็เลือกงานที่คิดว่าจำเป็นนะครับแล้วก็จัดระบบให้ดี
อืม ค่ะ
management ให้ดีเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าก็น่าจะทำให้ให้มีการจัดการที่ดีขึ้นแล้วก็ทำงานตรงนี้ได้
อืม ค่ะ
ก็เริ่มจากคิดตรงนี้ครับก็คิดจากเห็นใจพี่แอดว่า
อืม แก่แล้วนะ
วันนี้อยู่เชียงใหม่พรุ่งนี้ไปเล่นน่านแต่ว่ามะรืนเนี่ยต้องมาเล่นงานผมที่เชียงรายอีกทีนึงอะไร
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยมันจากประเด็นตรงนี้ก็เลยแบบคาใจอยู่
อืม
<laughs> ทำไงดี
จริงๆด้วยความเป็นห่วงนั่นเอง
อ่าก็ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ต้องถามพี่จ๋อยมั่งเพราะว่าเอ่อทำอัลบั้มตั้งแต่แรกๆของคาราคาราบาวเลยค่ะ Warner Music ก็เห็นการเติบโตเห็นถึงจะเรียกว่าพัฒนาการก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่าคาราบาวนี่เป็นวงเพื่อชีวิตที่ไม่เคยที่จะลดความนิยมไปเลย มีการสืบทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ
คือ คืออย่างนี้นะครับ คือว่าผมว่าส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดเรามาถามว่าในในเมืองไทยเนี่ยมีวงดนตรีอะไรที่หนึ่งก็คือทุกชั้นวรรณะ
อืม ค่ะ
ชอบหมด
อืม
สองทุกเพศทุกอายุ คือตั้งแต่เด็กจนถึง
ใช่มีการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นด้วย
คน ห้าหกสิบ ก็ก็มีความรักในตรงนั้น
ค่ะ
คือพอพอมันมี ถ้าเกิดถามเนี่ยผมว่ามันจำกัดเหลืออยู่ไม่กี่วง
อืม
พอมันไม่กี่วงเนี่ยแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่ามันเหมือนกับว่าวงก็เหมือนกับว่าตามใจแฟนปีหนึ่งเนี่ยวิ่งไปหาแฟนสามร้อยห้าสิบวันแต่จริงๆเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเป็นในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
วงที่มีความสามารถขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะต้อง ถูกทำให้คุณค่าของวงเนี่ย
อืม
มันมันสูงขึ้นกว่านี้เยอะคือคือเราเปรียบเทียบว่าคือ
อืม
The Eagles หรือว่า Rolling Stone ที่คุณวินิต
อืม
ยกตัวอย่างมาเนี่ย
ค่ะ
คือเขาก็ไม่ทัวร์สามร้อยห้าสิบวันใช่ไหมครับแต่ว่าคือคาราบาวเป็นวงวงเดียวที่พูดจริงๆว่าถ้าเกิดไปเล่นที่ไหนอ่ะแฟนไม่ว่าจะเล่นในคอนเสิร์ตใหญ่หรือว่าเล่นผับเล่นอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
คนร้องตามได้ตลอด
ค่ะ
คือคือความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันสมควรที่จะมาทำให้ คล้ายๆกับวงเนี่ยถูก ผลักระดับการเข้าหาแฟนเนี่ยให้สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็เลยตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ทางคุณวินิตทำอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
คือตอบโจทย์นั้นทั้งหมดแล้วในส่วนของ Warner เราเราก็เห็นว่าพัฒนาการตรงนั้นเนี่ยมันมาถูกทางมากๆเพราะว่ามันก็คือมันช่วยกันผลักคาราบาวเข้าไปในจุดที่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเขาอายุมากแล้วเนี่ย
อืมค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะเป็นที่จดจำในฐานะว่าไม่ใช่ว่าวงยอดนิยมอย่างเดียวแต่ว่าเป็นวงที่เหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในดวงใจเนี่ยนะฮะที่เป็นอมตะเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เลยไอไอเดียพวกนี้มันถูกมาผสมผสานแล้วทางคุณวินิตก็เข้ามา ด้วยด้วยด้วยแผนการแบบนี้ที่เป็น road map เนี่ยเราก็คิดว่ามันแมทช์กันพอดีเป๊ะเลย
อืม ค่ะ ฟังคุณจ่อยพูดแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคุณวินิตคิดช้าไปด้วยซ้ำนะ
ครับ
เพราะว่าความเป็นคนสำคัญนี่ต้องคิดว่าเป็นคนของแผ่นดินเลยนะ
ใช่
ครับครับ
พี่แอดเนี่ยนะคะเป็นคนที่
ครับ
อื้อหือ เยี่ยมยอดมาก ไม่ว่าจะขยับตัวแค่จิบจับ เอ่อ จับกีตาร์ก็เป็นเพลงได้แล้วอะ
ผมว่าจังหวะเวลามันมันพอดีด้วยนะครับคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภาระของวงดนตรีที่จะต้องดูแลลูกวงอีกจำนวนมากเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อใช่อืม
ก็มีมี วงจรชีวิตที่ที่ที่
อืม
เหมือนเป็นวงจรประจำอยู่นะครับ
ค่ะ
การขยับขยายการเคลื่อนที่ต่างๆเนี่ยก็ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง
ค่ะ
นะครับจริงๆลำพังพี่แอดเนี่ยไม่ลำบากหรอกเพียงแต่ว่าแกก็เป็นห่วง
อาจจะอยู่ในสายเลือดกันแล้วก็ได้
น้องๆทีมงานอันนี้ก็เป็นข้อดีที่ที่ที่มีในตัวแกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาใจใส่ตลอดเวลา
อืม
มันผมว่าตรงเนี้ยพอพอถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราอยากจะทำก็ได้เอิญ
อืม
ความร่วมมือที่ดีเนี่ยอย่างคุณณัฐดาก็ก็มาปรึกษากับทางผู้จัดการว่า ผมมีแรงสนับสนุนที่ดีความร่วมมือเพราะอะไรฮะเอาแค่การเคลียร์คิวอย่างเดียวเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
วงคาราบาวเนี่ยมีคิวที่รับแสดงไปแล้วล่วงหน้าปีหน้าเนี่ยไปหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือเนี่ยนะครับ
เอาแล้วทำยังไง ค่ะ
การเคลียร์เพื่อจะเคลียร์คิวต่างๆกลับมาเพื่อจัดการใหม่เนี่ยก็เป็นเรื่องยากแล้ว
อืมอืม ค่ะ
แล้วอีกนั่นแหละว่า เคลียร์อย่างนี้แล้วมั่นใจได้ไงว่าแล้วแล้วลูกวงจะอยู่ได้อยู่ได้แน่นอน
เออ ค่ะ
ไอ้ตัวผมเองก็คือว่า มีความมั่นใจว่าในในโรดแมพอย่างนี้โมเดลอย่างเงี้ยมันน่าจะทำการตลาดได้แล้วก็จะรักษาคุณค่าของวงคาราบาวได้ก็เลยตัดสินใจโดยที่
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้คิดว่า ดีลเนี่ยมันจะสำเร็จซะด้วยซ้ำไปเพียงแต่ผมคิดว่าเราก็ก็ตั้งใจทำงานฝันอยากจะเห็นแบบนี้แล้วก็ตั้งใจทำฝันของเราให้จริงให้ได้
อืม อืม
แล้วก็อาจจะโชคดีว่า มันเป็นอย่างนี้มาได้เรื่อยๆก็เลยเคยตัวไปนิดนึงนะครับว่าก็มีความมั่นใจอย่าบอกว่าเกินความมั่นใจเกินตัวนะไม่ใช่งั้นเพียงแต่ว่าจาก
อืม ค่ะ ค่ะ
จากประสบการณ์ที่เราสัมผัสอยู่ในตลาดจากมุมมองที่เราเห็น
อืม ค่ะ อืม
เราคิดว่าอันเนี้ยเดี๋ยวนี้ทำได้
อืม
แล้วก็เริ่มเห็นเค้าลางที่ทำได้จริงๆ
ค่ะ
ทั้งๆที่เพื่อนหลายคนบอกว่าเฮ้ยแน่ใจหรือมันไม่ได้จบแค่ค่าตัวของวงดนตรีคาราบาวอย่างเดียวมันต้องมีเรื่องขบวนการจัดการ
อืม ค่ะ
มีเรื่องการทำโปรโมชั่น
อืม
ทำการตลาดแล้วก็เรื่องของการทำ production อีกนะฮะ
อืมอืม
หลายๆอย่างรวมกันเนี่ยใช้งบประมาณรวมกันประมาณเกินกว่าน่าผมว่าน่าจะมีแถวสองร้อยล้านแล้วเนี่ยนะ
อืม อืม
ยังนึกไม่ออกว่าเราจะไปในตลาดแล้วจะจะได้มาซึ่งทำให้ วง happy นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในตลาดมีความสุขแฟนเพลงมีความสุข
อืม อืม
แต่ในขณะนี้เนี่ยผมผมเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้
ค่ะ
นะครับเป็นไปได้เลยนะครับ
แล้วแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่แอดจากวงคาราบาวด้วย
แล้วก็เขาสนับสนุนและเป็นห่วงเราด้วยว่าพี่นิดทำได้ไหม
<laughs> จะไหวไหม
ปรับแผนก็ได้นะอันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่า
<laughs> เออเออเออ
down scale ลงมาหน่อยนึงค่อยๆเดินแต่ผมว่า
แต่ แต่ไม่ใช่ เล็กๆนิดๆไม่
ผมว่า คือถ้าเรามันมันก็ไก่กับไข่นะถ้าเราเล็กเราก็ทำงานใหญ่ไม่ได้เราก็ต้องกล้าคิดใหญ่เพื่อทำให้งานใหญ่มันได้
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมทีนี้เรามาถามถามฐานข้อมูลบ้างเพราะว่าน้องนี่ก็เป็นดูแลเรื่องคาราบาว
นะฮะ
ดอท เน็ต ใช่ไหมคะก็จะเห็นสมาชิกหลากหลายตอนนี้ยอดไปถึงกี่คนแล้วคะ
ก็ถ้าสมาชิกทั่วประเทศก็ลงทะเบียนจริงก็หลายหมื่นคนนะครับแล้วก็
ค่ะ แล้วแฟนคลับจริงๆแล้วว่าเท่าที่เรามี connection กันมีเยอะไหมคะ
หลากหลายอายุครับตั้งแต่ตั้งแต่นักศึกษาตั้งแต่เด็กๆจนถึงระดับอธิบดีก็มีที่สมัครเข้ามาแต่เขาก็ไม่ไม่กล้าพูดทุกทุกวัยอะฮะตั้งแต่วัยคนทำงานคนนักศึกษาคือจะคละกันไป
โอ้โหค่ะ อืมอืม ค่ะ เด็กๆเล็กๆมีไหมคะ
มีฮะก็มีก็คือเวลาเราไป meeting
คือพ่อบังคับเปิดให้ลูกฟังหรือเปล่า
อ๋อไม่ฮะส่วนมากเขาก็จะจะเปิดกันเองดูกันเองอะไรเงี้ยครับครับผม
ค่ะ ถ้าอย่างนี้การันตีได้ว่าสินค้าพรีเมียมทั้งหลายที่คุณวินิจจะทำต่อไปเกี่ยวกับแบรนด์คาราบาวทั้งหมดเนี่ย มีขายได้สิ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วฮะก็คือตัวตัว Product หรือตัวอะไรที่ออกมาเกี่ยวกับคาราบาวตั้งแต่อดีต
ได้หมดเลยนี่แต่เขาทำหัวจดเท้าเลยนะ
จนถึงปัจจุบัน <laughs>
<laughs> แว่นตายันรองเท้าเลยโทษนะคะกางเกงในมีด้วยไหมคะ
ก็อาจมีความเป็นไปได้
โอ้ยตาย
เป็นไปได้
สูง
<laughs> สู้กับโดมอนมาก่อน
บางคนบอกทำไมไม่มีคอนดอมด้วยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวให้พี่แอดเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
<laughs> ค่ะก็คือ <laughs> คุณนัดดาหัวเราะเลยก็คือฐานข้อมูลนี่คิดว่าแน่นพอแล้วที่ยังไม่เปิดเผยอีกยังไม่ได้สมัคร
คือ อ๋อก็คือจริงๆจริงๆคาราบาว
แฟนคลับ
ดอท เน็ต คือปีนี้ก็ร่วมสิบปีละที่เราอยู่คู่กับคาราบาวมาก็เป็นเราก็เป็นเหมือนกลุ่มคนที่รักคาราบาวแล้วก็รวมตัวกันแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
จัดตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ปีนี้ก็คือคือเกือบสิบปีแล้วแล้วก็มี
อืม
เราจะเน้นเรื่องของข้อมูลข่าวสาร
อืม
จากวงคาราบาวหรือจากทาง
ค่ะ
Warner Music อะไรเงี้ยเราก็จะเป็นพันธมิตรสนับสนุนกันโดยมาตลอดอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
ครับก็มีอะไรข่าวสารอะไรนี้ก็แป๊บเดียวครับ
อืม ค่ะ
ถึงทั่วประเทศ
แสดงก็รู้แล้วสิว่าจะมีสามสิบปีงานใหญ่ยักษ์เนี่ย
มีฮะหลังจากนี้หลังจากหลังจากวันนี้ทุกอย่างก็ขึ้นเว็บทั้งหมดนะฮะ
อืม ค่ะตอนนี้มีเสียงแบบเป็นห่วงไหมคะจริงๆคาราบาวนี่นะเป็นเหมือนกับใกล้ชิดคนง่ายหมูกระทะก็เล่นร้าน ผับคาเฟ่เนี่ยคือหาตัวไม่ยาก
ครับ <clears throat>
คราวนี้เนี่ยถ้าเล่นจังหวัดละหนึ่งที่เองเวียนกันไปครบทั้งประเทศ กว่าจะครบกว่าจะได้เจอศิลปินในดวงใจอีกครั้งหนึ่งยากลำบากมาก
ครับ ครับ
แล้วอารมณ์ตรงนั้นเนี่ยทำให้เราแบบรู้สึกแบ่งชนชั้นกันหรือเปล่า หรือต้องเลือกคนเข้าไปดูอีกค่าตั๋วจะแพงกว่าเดิมไหม
ครับ คือตรงนี้ครับผมผมคือ
อืม
ผมว่าแฟนเพลงคาราบาวต้องเปิดใจกว้างนะครับ
ค่ะ
ในงาน สามสิบ ปีเราเราจำเป็นจะต้องทำงานให้ให้ดีขึ้น มีคุณภาพขึ้นถ้าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันเนี่ยนะครับนับวันมันก็จะมีมีดิ่งลงนะครับแต่ถ้าเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
มีกระบวนการจัดการทำให้ดีขึ้นไม่เอาเปรียบเขา
ค่ะ อืมอืม
นะครับทำภาคผลิตให้เหมือนกัน standard เดียวกันทั้งประเทศ
อืมอืม
ผมว่าสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ที่จะทำให้คนประทับใจว่าคาราบาวเนี่ยมีความตั้งใจจริงๆที่จะนำของที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
ในเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยไปหาเขาและไปขอบคุณด้วยตัวเองจริงอยู่อาจจะไม่ได้สามารถตอบสนองแฟนได้ครบถ้วนแต่ผมคิดว่า
อืม ค่ะ อืม
น่าจะ ชดเชยในบางสิ่งบางอย่างกลับไปในในลักษณะการเสพในเรื่องสื่ออื่นด้วยนะครับแล้วก็ต้องเห็นใจตัววงด้วยเหมือนกันนะครับว่าการเดินทางแบบนี้ไม่งั้นมันจะสึกหรอไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ <chuckles> อืม อืมอืม
ครับปีหนึ่งเราอยากจะทดลองทำดูว่า สามสิบ ปีคาราบาวแล้วก็จัดรูปของการบริหารจัดการที่ที่รัดกุมเรียบร้อยแล้วก็ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ย
อืม
ผลตอบ ผมเชื่อว่าเขาก็อาจจะเป็นในมุมที่บวกมากมากขึ้นเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้เอาของไม่ดีไปหาเขานะครับเห็นว่าคนที่อยากได้ของดีและอยากจะเป็นส่วนหนึ่งใน
ค่ะ อืม
มหกรรมดนตรี สามสิบ ปีเนี่ยต้องมีความ เขาเรียกว่าพยายามเป็นพิเศษจากเดิมนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ก็จะทำให้ให้งานนี้มันลุล่วงได้
อืมคุณณัฐาเห็นด้วยไหมคะว่า
เห็นด้วยครับ
ยิ่งเอ่อเหมือนกับหาตัวยากมูลค่ายิ่งเพิ่มขึ้น
คือ
อีกไหม
ก็กลับไปที่เดิมนะฮะก็คือว่าคืออันหนึ่งเนี่ยคาราบาวเนี่ยไม่ไม่ได้ทอดทิ้งแฟน
<chuckles> อืม
การที่ได้พบคน ห้าแสน คนในปีหน้าเนี่ย
อืม
มันมันก็ยังเป็นจำนวนที่เยอะอยู่มากๆนะครับอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่ามันก็เหมือนกับว่าทางแฟนเนี่ยผมเชื่อว่าจะเข้าใจเองเนี่ยทีหลังเนี่ยนะครับว่า
อืม อืม
คือคือการที่เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยพยายามยกระดับเนี่ยนะครับ
อืม
งานคอนเสิร์ตงานแสดงขึ้นมาเนี่ยมันมันมี คล้ายๆกับทั้งทั้งอะไรล่ะ สตังค์แล้วมันมีทั้งเหงื่อที่เสียไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันจะต้องอาศัยความพยายามมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ที่จะเหมือนกับว่าไปดูโชว์คาราบาวนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันมันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คือนั่งกินหม้อไฟไปดูพี่แอดเล่นไปใช่ไหมครับเหงื่อตกไป
อืม <chuckles> เหงื่อตกไป บางทีก็กินเหล้าไป
ตอนนี้สิ่งที่ผมเชื่อว่าทางทางคุณวินิตกำลังทำอยู่นี่คือการเข้าไปดูคอนเสิร์ตคาราบาวแบบคล้ายๆกับว่าเสพ
อืม อืม
คอนเสิร์ตคาราบาวอย่างเต็มที่เนี่ยในอรรถรสนั้นๆเพราะฉะนั้น
อืม
ผมเชื่อว่า แฟนจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ได้ง่าย
อืมค่ะต้องถามแฟนคลับหน่อย
ครับ
ครับ
เสียงที่ได้ยินมาเป็นยังไงบ้างคะแบบเขารู้สึกต้องมาเจอคาราบาวในอีกลุคใหม่หรือเปล่าเวอร์ชั่นใหม่ไหม
ก็อย่างอย่างอย่างที่พี่วินิตบอกก็คือบางอย่างเราก็ต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ต้องมา
อืม ค่ะ จะไม่มีเสียงต่อว่าเหรอคะ
ก็หลังจากวันนี้เดี๋ยวเราคงต้องมาดูอีกทีคงต่อว่าคงไม่มีหรอกครับพี่ก็คือในส่วนมากก็คืออาจจะต้องก็คือเป็นการพลิกรูปแบบใหม่
<chuckles> อืมค่ะ
จากที่คาราบาวทำมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ค่ะ
จริงๆมันก็เป็นวาระที่ที่ด้วยด้วยอายุของวงด้วยอายุของศิลปินหรือว่าอะไรต่างๆก็คือ
อืม
มันก็ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงใน คือเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะฮะแต่โอเคส่วนหนึ่งก็อาจจะไป
อืม
ไปไม่ไม่ตรงใจกับทุกๆคนเราไอ้ตรงนั้นก็ระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องมาดูมันก็ต้องมาเวทน้ำหนักดูว่าสิ่งที่ดีสำหรับ
อืม
วงหรือว่าสำหรับ คน หมู่มากจะเป็นยังไงตรงนั้นมากกว่าครับ
อืม อืมค่ะคุณวินิตล่ะคะเตรียมใจรับตรงส่วนเล็กๆน้อยๆตรงนี้บ้างไหมเพราะว่าเออหรือว่า